หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรนะครับก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายนะครับของเราเลยนี่เลยนะครับผมสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็บัตรสร้างห้องห้าใบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามากดรับกันเลยนะครับกดรับไปนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับบัตรสร้างห้องห้าใบนะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lost Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน หนึ่งหมื่น เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางนะครับแล้วก็โค้ดกระเป๋ากันด้วยนะครับผมทั้งหมดสี่โค้ดนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์เลยถ้าน้องกันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในสองเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในสองแพ็กเกจตัวละครอาโลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวนสิบแพ็กเกจครับก็ราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นดาบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้เองครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งมาให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นกระบอกใหม่นะครับ ไม่เป็นแบบเป็นชื่อนะครับหรือว่าเป็นในสองท่าทางนะครับผมหรือว่าเป็นในสองชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่นะครับจะมีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับ กติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่วยแนะของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับง่ายๆเลยนะครับสี่ข้ออ่าเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะครับว่าสองไอเทมโค้ดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับสำหรับไอเทมโค้ดก็เป็นสอง skin ปืนนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ เค นั่นเองนะครับผม เอ เค ครับก็จะเป็นในสอง เอ เค มังกรกระบอกนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นสอง เอ เค The Flaming Dragon นะครับกระบอกนี้เลยนะครับบวก damage สอง บวกอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น SCAR Titan ครับผมนี่เลยฮะเป็นในส่วนของ Arctic Titan นะครับนี่นะบวก damage หนึ่งบวกอัตราการยิงสองอ่าลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะเป็นในส่วนของ SCAR Arctic Titan ที่ดีมากๆนะน้องๆอยากได้แน่นอนนะครับสำหรับอันนี้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกระเป๋าสะพายครับผมกระเป๋าครับผมเป็นในส่วนของกระเป๋าคุณหมูอันนี้เลยนะฮะนี่นะครับก็เป็นกระเป๋าคุณหมูที่ โคตรแรงเลยนะครับนะสำหรับกระเป๋าคุณหมูตรงนี้นะแล้วก็ท่าทางครับผมเป็นในส่วนของท่าทางนั่งบัลลังก์อันนี้เลยนะครับอ่านะเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์อันนี้นะครับผมเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์ฟีฟา World Cup นั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นท่าทางให้ดอกไม้นี่เลยเนาะนะครับบุปผาแห่งรักนี่นะครับผมอันนี้เลยนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยครับผม หนึ่งหมื่น เพชรสามารถเติมได้สิบคนนั่นเองนะครับคนละ หนึ่งพัน เพชรเนาะนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดของเราถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับก็อย่าลืมรอดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับโอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะสำหรับเกมของเรานะวันนี้ที่อัปเดตเข้ามาอย่างแรกที่อัปเดตเข้ามาเลยก็เป็นในส่วนของอ่าเป็นแก๊งยากุซ่านี่เลยนะอันนี้ก็เข้ามาแล้วอีกรอบเนาะนะครับเป็นในส่วนของนักรบจีนนั่นเองอันนี้ก็เข้ามาอีกรอบแล้วนะอันนี้น่าจะอยู่กับเรายาวๆนะสำหรับชุดอันนี้เนาะทีนี้นะครับน่าอยู่ยาวเลยนะครับผมน่าจะไม่แรแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นชุดอันนี้นะครับผมเป็นชุดอ่าของพี่แจ๊สสีชมพูนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนเป็นกิจกรรมในส่วนของอ่า น่าจะมีแค่นี้เนาะสำหรับกิจกรรมของอ่าการอัปเดตนะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นไอดอลสาวนะครับอ่าคาเพนี่ตรงนี้เลยนะครับคาเพล่านะไม่ใช่คาเพนี่คาเพล่านะครับผมนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคาเพล่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกันพี่อยากได้ในส่วนของไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่นะเก็บไว้แต่พี่มีแล้วพี่อยากเก็บไว้สะสมเฉยๆนะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันสักสามสี่ครั้งแล้วกันเนาะนะครับโอเคนะสุ่มไปเลยครั้งแรกครับผม เอ้ยกล่องทอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ได้การ์ดตัวละครเวลแปดนะครับผมนี่นะเฮ้ยได้อยู่นะครับผมได้อยู่ฮะทุกคนครับได้อยู่โอเคนะแล้วก็อีกสามร้อยครับผม ฮึบอือหือรอบนี้น่าจะเกลืออึ๊บโอ้โหเกลืออ๋อโอ้โหอ๋ออ๋อเกลือมากรอบนี้เกลือมากๆโอเคอีกครั้งหนึ่งครับผม ฮึบอือหือ โอ้โหพอนะครับทุกคน สามสิบสามครั้งแล้วฮะไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสองอ่า Legend of the Gun ก็ยังอยู่เนาะนะครับฮึบแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีนะแล้วก็อันนี้ คือก็เป็นในส่วนของปืนที่ว่าเออมันเคยมีเข้ามาแล้วเนาะอีกหกวันก็รอมันดีไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอหมุนไอ้นี่สักสิบครั้งแล้วกันอือหือมาว่ะเอ้ยได้ชุด เฮ้ยเฮ้ยทุกคนได้ชุดอีกแล้วครับได้เก็บสะสมอีกแล้วครับผมทุกคนครับพี่ชอบเก็บสะสมชุดเนาะนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็สำหรับอ่าโกรยัลนะครับนี่เลยนะอีกอ่าสามวันนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรม อ่าแพ็กสุดคุ้มตรงนี้เนาะอันนี้ก็สามารถมาเติมกันได้นะสำหรับในส่วนของเป็นค่าสิทธิ์ตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรากดรับทั้งหมดไปเลยดีกว่านะครับเรียบร้อยครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากดอ่ารับตรงนี้ไปเลยดีไหมนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมก็อ่าจะเป็นในส่วนของเป็นซีซั่นที่เข้ามาใหม่แล้วตอนนี้พี่ก็ซื้อไปสามร้อยหกสิบแล้วใช่ไหมล่ะ อ่าเดี๋ยวเราก็ซื้อเป็น อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะซื้อเป็นสามร้อยอ่าพี่เป็นห้าร้อยก็แล้วกันเนาะห้าร้อยครับผม สี่พัน เพชรครับเรียบร้อยครับอือ อ่าก็ประมาณนี้แหละนะครับก็พี่ก็ซื้ออยู่เรื่อยๆนะสำหรับตรงนี้เนาะพี่ไม่เคยแบบไม่เคยแบบไม่ซื้อนะพี่ซื้อเรื่อยๆนะเห็นไหมนะครับนี่นะก็ หนึ่งพัน ขั้นตลอดเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็จะมีในสองเป็น Shadow of Alarm ตรงนี้เลยนะก็ยังอยู่เนาะนะครับตรงนี้นะฮะกิจกรรมตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะครับอืมมันมาหลายวันแล้วแหละนะเดี๋ยวอันนี้พี่ขอเล่นให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะครับคืออยากเล่นตรงเนี้ยอยากเล่นมากนะครับอยากเล่นนะครับโอ้โห โอเคนะครับทุกคนไปเปิดไปเรื่อยๆครับเปิดไปเรื่อยๆเฮ้ยได้กางเกงอีกแล้ว <laughs> คือพี่มีหมดแล้วนะของในนี้คือไม่มีไม่ขาดไม่เหลืออะไรแล้วนะครับนะคือเหลือด้วยซ้ำนะของในนี้นะครับคือมีทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรที่พี่ไม่มีเนาะนะครับโอเคนะเปิดไปเรื่อยๆอื้อหือ ฮึบอื้อหือไม่ได้ชุดฮะรอบนี้ไม่ได้ชุดครับทุกคนโอ้โห รอบนี้ไม่ได้ชุดนะนะครับโอ้โหเกลือเกลือบอนี่นะครับไปไปครับ ขออย่างเดียวโอ้โห ขอชุดมาสะสมหน่อยดินะครับพี่เป็นสายสะสมนะแล้วก็สำหรับ ไอ ดี นี้ที่พี่บอกจะแจกนะก็อ่าคลิปโน้นไม่น่าถึงอ่าห้าแสนวิวเดี๋ยวพี่ต้องทำอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอันนี้เนาะนะพี่ต้องทำอีกคลิปหนึ่งแหละนะครับเพราะว่าถ้าคลิปมันไม่ถึงก็ต้องทำใหม่นะครับทุกคนครับพี่อยากแจกจริงๆนะครับผมถ้าอยากให้คลิปถึงกันก็ต้องช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์นั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะฮะแล้วก็อืมมันไม่มาเว้ยเฮ้ยมันไม่มาว่ะทุกคน มันไม่มาฮะอือโอ้โหไปนะครับไปพอนะครับผมพอได้นะครับพอนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็สำหรับ item code นะครับเดี๋ยวพี่เข้าไปเติมโค้ดให้ดูกันแล้วกันนะครับผมอ่าอันนี้รายงานโปรนะครับแล้วก็ตรงนี้เข้าไปเติมโค้ดครับ สำหรับ item code ครับผมนี่เลยนะฮะอ่ะทุกคนงงกันใช่ไหมล่ะงงกันใช่ไหมว่าอ่าโค้ดนะฮะเติมมายังไงนะฮะก็อันนี้ login เฟซบุ๊ค ตรงนี้เลยนะครับอ่ะ เรียบร้อยครับผมนี่ตอนนี้พี่ก็ login แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาโค้ดมาเติมกันนะสำหรับ item code ครับก็สามารถเติมได้ตามพี่เลยเนาะนะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะสามารถเติมได้ตามพี่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะกดวาง item code ไปนะครับผมนี่นะฮะอ่ะโอเคนะกดใช้งานรหัสไปเลยนะครับกดตกลง ฮึบนี่นะครับขอแสดงความยินดีการจะส่ง item เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มาแล้วนะครับผมนี่นะสำหรับ creator gun box นะนี่เป็นกล่อง skin ปืนนั่นเองนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะ หล่อเท่เลยนะครับสำหรับโค้ดวันนี้นะครับผมทุกคนครับพลาดไม่ได้นะครับพลาดไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่ขอรับของฟรีก่อนดิของฟรีนี่นะฮะอ๋อ หล่อเท่นะครับอ่ะโอเคนะครับก็มานี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็สำหรับตอนนี้เกมมีอัปเดตพื้นหลังมาแล้วนะสำหรับทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะก็อย่าลืมติดตามการอัปเดตกิจกรรมอ่าผ่านทางช่องของพี่ด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน
Chegou a hora, solta o som.
รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายปิ้วรักคนนะครับผมจุ๊บๆหล่อเท่